กูบอกแล้วว่าตอนรบกัน อย่าไล่สด มึงจะไล่สดไปหาแม่มึงนี่ โอ้ยอมเอ้ยมันบานเต ไอ้ฮุนเซน มันก็บินหนีไปเกาหลีแล้ว มันปล่อยพวกผมนะ รบตามยถากรรม ชาวบ้านก็อพยพกระจัดกระจายเหมือน แล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับเลยไม่มีอาหารไม่มีน้ำเลย ไอ้ทหารชายแดนก็ ไม่มีอะไรจะกินกินแล้วนะ ยอม ยอมไม่บาดยอมไม่บองก็ไม่ถือบาปพงยมเลย อย่าทำบาปพวกผมเลยทหารกัมพูชาตาดำๆประชาชนกัมพูชาตาดำๆจะตายหมดประเทศแล้ว จำเรียบสู่ไม่เอาบอมโปรนกันปฏิศีน แม่ทัพภาคที่สอง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย และก็ท่านแม่ทัพภาคที่สองผมยอมแล้วผมสู้ไม่ได้แล้วผมก็ยอมแพ้ อะไร ทำพวกผมรุนแรงแท้เอา เอฟ หก มาบิน ทิ้งระเบิดอะตูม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 แล้วทำไมไม่สงสารพวกผมบ้าง กองทัพกัมพูชา พวกเขมรเราเนี่ยไม่มีเครื่องบิน แต่พวกท่านมีเยอะแยะเลยเมื่อวานนะ มาถึงก็ตูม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  ไอ้นี่ก็มาตูมตูมตูม ไม่พูดไม่จากันเลย ยิงปืนใหญ่มาทั้งวันเลยแล้วก็ยิงมันด้วยนะ ปืนใหญ่เขมรไม่มี มีแต่ไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเมื่อหกสิบปีที่แล้วมันจะไปยิงถูกอะไร ต้องขอโทษที่ยิงไปถูกโรงพยาบาล ของท่าน เพราะทหารของผมมันไม่มีประสบการณ์ มันได้ของเล่นใหม่มันยิงยังไม่เป็นเลย ยิงไปด้วยมันไปไล่สดด้วยนะ เขาก็ส่งไอ้พิกัดไปให้เครื่องบินนะ
ยอมรับเลยเนาะพี่ๆเอฟซี
มาทิ้งระเบิดตรงไอ้จรวดเรานะพังกระจุยกระจายเลย กูบอกแล้วว่าตอนรบกัน อย่าไล่สด มึงจะไล่สดไปหาแม่มึงนี่ โอ้ยอมเอ้ยมันบาดดี เออไอ้ฮุนเซนมันก็บินหนีไปเกาหลีแล้ว มันปล่อยพวกผมนะ รบตามยถากรรม ชาวบ้านก็อพยพกระจัดกระจายเหมือน แล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับเลยไม่มีอาหารไม่มีน้ำเลย ไอ้ทหารชายแดนก็ ไม่มีอะไรจะเกณฑ์กินแล้วนะ ยอม ยอมให้บาทยอมให้บองก็ไม่ถือบาปพงยมเลย อย่าทำบาปพวกผมเลยทหารกัมพูชาตาดำๆประชาชนกัมพูชาตาดำๆจะตายหมดประเทศแล้ว วันนี้ตั้งแต่เช้าตีห้าเลย ยิงเข้ามาอีกสามร้อยลูก กระจัดกระจายหมดเลยแม่น ทำไมไม่มีมนุษยธรรมเลยนะ เออ วันนี้ผมก็ไปขอเจรจาโทรศัพท์ไปหาแม่ทัพภาคที่สองว่า ก็เจรจายอมไปแล้วสงบศึกเถอะ ก็ไม่คุยกับผมบอกว่าไม่คุยรบกันก่อน พวกมึงยิงโรงพยาบาลกูทำไม โอ้ยผมขอโทษลูกน้องผมมันยิงมั่วมันยิงสเปะสปะไปทั่วเลยนะ เออ ผมขอโทษ ชาวไทยทุกคน ขอโทษแม่ทัพภาคที่สอง ผมยอมแพ้แล้ว ผมไม่มีอะไรจะสู้ท่านหรอก
ล่าสุด นายทหารมาร้องไห้ ร้องห่มร้องไห้อะไรตอนนี้
ยอมเอ้ยกราบเอ้ย
บอกว่ากูบอกมึงแล้วว่าตอนยิงกันอย่าไลฟ์สด สุดท้ายยอมรับแล้ว พี พี เอฟ ซี ทหารนายทหารคนนี้ยอมรับแล้ว บางท่านก็ไม่เข้าใจผิดว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง น้องเดียเองก็เข้าใจผิดเนาะว่าเรื่องนี้มันขึ้นมาอะไรจังใดเป็นหยังคือต้องมานั่งฮ้องไห้ ทั้งที่ที่ตัวเองไปยิงฝ่ายไทยก่อน สุดท้ายมายอมรับผิดเองว่าตนเองเป็นคนยิงก่อน แล้วมาเว้าว่า กูบอกมึงแล้ว ว่า ตอนยิงกันรบกันอย่าไลฟ์สด แล้วที่นี่ออกมาโคร้องห่มร้องไห้ขอโทษพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย ขอเจรจา แต่คนไทยบ่ยอมเจรจานำ น้อง เอฟ ซี ก็สิบอกว่าน้องเดียคือเอาคลิปนี้ออกมาเฮ็ดสองครั้งแล้วน้องเดียยอมรับเนาะว่าน้องเดียแหละเอาคลิปนี้ออกมาเฮ็ดครั้งที่สองแล้ว เพราะว่า <laughs> ไปอาจ เอฟ ซี หลายท่านอาจสิบ่เข้ามาเบิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะแต่น้องเดียก็ งงๆคือกันเนาะว่า เป็นหยังพอยิงแล้วต้องออกมาร้องห่มร้องไห้เสียน้ำตา เอฟ ซี น้องเดียก็บอกว่าโอ้ยแกล้งเสียน้ำตาไปจังซั่นแหละน้องเดียก็คิดว่าคือ เอฟ ซี และน่าจะแกล้งเสียน้ำตาไปจังซั่นแหละเนาะ พี พี เอฟ ซี ที่จริงอะบ่ได้อยากไห้บ่ได้อยากเสียน้ำตาด้วยซ้ำนี่แหละคือการแสดงของทางเขมรเนาะ พี พี เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี มีความคิดแนวใดเดี๋ยวน้องเดียจะพา พี พี เอฟ ซี ไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุใดถึงบอกว่าบ่มีอิหยังสิกินคำว่าบ่มีอิหยังสิกินต้องการขอหรือว่าเรียกร้องจากคนไทยบ่หรือว่าแนวใดไปตอนนี้ไปรับชมอีกพร้อมๆกันเทื่อหนึ่งเด้อน้องเดียเองก็ได้ยินแบบนี้น้องเดียเองก็ขำแฮงพ่อแม่พี่ พี เอฟ ซี
กูบอกแล้วว่าตอนรบกันอย่าไลฟ์สดมึงจะไลฟ์สดไปหาแม่มึงนี่โอ้ยอย่ามา
อ้างล่าสุดอ้าง
มันบานเต
ทหารเขมรไม่มีประสบการณ์ไล่ของเล่นใหม่
เออไอ้ฮุนเซน มันก็บินหนีไปเกาหลีแล้ว
ก็ยิงอย่างเดียวป๊าพี พี เอฟ ซี คำว่าไล่ของเล่นใหม่
มันปล่อยพวกผมน่ะ รบตามยถากรรม
แล้วก็ยิงอย่างเดียวเนาะ พี พี เอฟ ซี ข้ออ้างของ
ชาวบ้านก็
ทหารท่านนี้
อพยพกระจัดกระจายเหมือน
นายพล
แล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับเลยไม่มีอาหารไม่มี
เตรียมขอยอมแพ้เมื่อเจอเอ็มสิบหกเอสสิบหกของ
น้ำเลย
ไทยเขมรฮ้องไห้หนักน้ำตาเป็นสายเลือด
ไอ้ทหารชายแดนก็ ไม่มีอะไรจะเกณฑ์กินแล้วนะ
ถ้าเกิดว่าไล่ อ้างว่าเพิ่นอ้างว่าไล่เป็นทหารได้ของหลินมาใหม่บ่มีประสบการณ์
ยอม ยอมให้บาทยอมให้บอง ก็ไม่ถือ
คำว่าเป็นทหารก็ต้องมีประสบการณ์แม่นบ่
บาปพงยุมเลย
พี พี เอฟ ซี
อย่าทำบาปพวกผมเลยทหารกัมพูชาตาดำๆประชาชนกัมพูชาตาดำๆจะตายหมดประเทศแล้ว
ที่ขออ้างว่าเป็นทหารแล้วไล่ของหลินใหม่บ่มีประสบการณ์มันเป็นไปบ่ได้เนาะ พีพี เอฟซี แล้ว อีกสำคัญว่า ไล่ของหลินมาใหม่อย่างเดียวแถมยิงเพิ่นคือเพิ่นเว้ายิงมั่วซั่วแล้วไลฟ์สดไปด้วยเป็นหยังคือบ่เล็งใส่ถ้าน้องเดียเว้าไปมันสิผิดบ่ พี พี เอฟ ซี เป็นหยังคือต้องบ่เล็งใส่โรงพยาบาลที่บ้านตนเองเป็นหยังต้องมายิงเล็งใส่โรงพยาบาลที่บ้านผู้อื่นที่กำลังเป็นแบบเรื่องกันอยู่แล้วหั้นนะเนาะ พี พี เอฟ ซี อันนี้ก็ขอความคิดเห็นจาก พี พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นอะไรก็มิ่นบอกน้องเดียแหน่เด้อแต่น้องเดียคำแฮงคำที่ว่าเป็นหยังตอนมึงยิงมึงต้องมาไลฟ์สดนี่นะคำนี้ถ้าเกิดว่าน้องเดียเว้าผิดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี นำเด้อถ้าเกิดว่าน้องเดียเว้าคำใดที่ผิดพลาดซึ่งน้องเดียคิดว่าน่าจะเป็นข้ออ้างคือ เอฟ ซี ว่าเนาะที่เพิ่นออกมาเว้าแบบนี้ว่าอ่าเป็นข้ออ่าข้ออ้างที่ว่าทหารของเพิ่นยังบ่มีประสบการณ์ได้ของดินมาใหม่ก็ยิงอย่างเดียวป๊าคำว่ายิงอย่างเดียวนี่บ่สมควรเลยแหละเนาะ พี พี เอฟ ซี
กูบอกแล้วว่าตอนรบกัน อย่าไลฟ์สด มึงจะไลฟ์สดไปหาแม่มึงนี่ โอ้ยอมเอ้ยมันบานเต เออไอ้ฮุนเซน มันก็บินหนีไปเกาหลีแล้ว มันปล่อยพวกผมนะ รบตามยถากรรม ชาวบ้านก็อพยพกระจัดกระจายเหมือน แล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับเลยไม่มีอาหารไม่มี
น้องเดียก็งงคือกันนะคำว่า
น้ำเลย
คำว่าบ่
ไอ้ทหารชายแดนก็
แบบได้ของหลิ้นมาใหม่แล้วยิงมั่วซั่ว
ไม่มีอะไรจะกินกินแล้วนะ
เป็นหยังต้องได้ต้องได้ปรึกษากันก่อนต้องได้บอกกันก่อนว่าตอนสิยิงบ่ให้ไลฟ์สดนี่นะเนาะพีๆเอฟ
ยอม ยอมให้บาทยอมให้บอง ก็ไม่ถือ บาปพงยมเลย
ซี อ่ะ พีๆ เอฟ ซี มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถเม้นบอกน้องเดียได้เด้อตอนนี้น้องเดียเอง
อย่าทำบาปพวกผมเลยทหารกัมพูชาตาดำดำ
ก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้จั่งใดก็ฝากพีๆเอฟ
ประชาชนกัมพูชาตาดำดำ
ซีเข้ามาเบิ่งคลิปให้น้องเดียแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเดีย
จะตายหมดประเทศแล้ว
ได้ทำคลิปต่อไปเนาะถ้า เอฟ ซี มีคลิปใดดีๆที่จะมาแนะนำน้องเดียก็แนะนำได้เด้อพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีบ๊ายบาย